แล้วใกล้ขึ้นเนี่ย
นี่มากันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ตั้งแต่เช้าแล้ว
เฮ้ยลอกไม่ไหวแล้ว ลอกแค่3 ตันนั้นน่ะ
มาปักหลักตั้งเต็นท์หุงข้าวรอกันเลยครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้หวยจะออก
แมวข้าวเขากำลังจับมันล่มเรือเลย หมอบลอกใหม่
มันไรเลย ตรงไหน
เออไงมันเกาะลอกเขาอยู่แล้วแมว
ยกหรือเปล่าจะวินยกหรือเปล่า ไม่อะ หลุดก็หลุดเลยนะเลี้ยวคอไม่ได้เลยนะ
ไม่เขาเดิน ไม่ว่าเดินถอยหลังดีกว่าเดินถอยหลังเข้ามาเนี่ยดึงเข้ามาเนี่ย ถ้าเดินหน้าถอยหลังนี่หลุดจากปลายปุ๊บหลุดเลยนะ ให้เดินถอยหลังดึงเข้ามานี่ดีกว่า เคียนใหญ่ๆต้นไม้ใหญ่ๆก็3
ใหญ่มากไหม
คนโอบไม่ได้ครับ
อือฮึความยาวล่ะ
ความยาวตอนนี้คือยังเขายังดูดเปิดหน้าทรายยังไม่หมดครับ
ยังจมอยู่เหรอ
ก็ ส่วนทางด้านเนี้ยส่วนโคนเนี่ยยังจมอยู่
อืม
แต่ ส่วนปลายเนี่ยส่วนช่วงตรงกลางลำต้นเนี่ยเขาเปิดออกหมดแล้วครับ
อืม
ก็ถ้ามีตอนนี้ให้ตัวแล้วถ้ามีรถเครนมายกก็ขึ้นเลยครับ
แล้วพวกเรารู้กันได้ยังไงว่ามันมีต้นตะเคียนอยู่ใต้น้ำ
ก็อาจารย์เขาติดต่อไปครับให้ผมมาดำอย่างเดียว
อ๋อพระอาจารย์ติดต่อไป
ใช่ครับ
และเห็นอยู่คราวนี้มันเอาไม่ได้
อืม แล้วทำไมต้องเอาพระมาช่วยสวดถอนเหรอ
เปล่าไม่ได้พาแล้วก็ ขอเชิญขึ้นเฉยๆ
อ๋อ คิดว่าต้นใหญ่ไหมพี่ดำลงไปป่ะเนี่ย
เปล่าไม่ได้ดำแต่ต้นใหญ่
เหรอ อืมใหญ่ประมาณสักแค่ไหนฮะ
ก็ ประมาณเห็นว่าน้องชายว่าประมาณวัดรอบต้นประมาณ5 เมตร
อือฮึความยาวล่ะ
ความยาวนี่แต่ที่วัดนะมันยังจมดินไปอีกประมาณ6 วา
อืม6วาก็ 6 วาก็12 เมตร
ความยาว 12 เมตร 12 เมตร
อืมแล้วพวกเรามีความเชื่อกันยังไงถึงได้มารอกันอย่างนี้ว่าเป็นมีโชคมีลาภหรือว่ายังไง
เปล่าก็มาเสี่ยงจะไปไว้วัดนะเห็นก็น้องชายมันบอกว่า มาดูดทรายทางนี้ไม่ได้เพราะมันฝันร้ายทุกที
อืม
เลยไม่
อ๋อน้องชายพี่เป็นช่างดูดทรายเหรอ
ครับดูดทรายอยู่ที่นี่
อืม เขามาขอให้ช่วยเอาขึ้นให้หน่อยว่างั้นเถอะ
ครับ
ไม่ได้ไปเนี่ยตอนนี้